มาดูการทำงานของเครื่อง ขายปากกาหยอดเหรียญนะครับ ที่หน้าจอหลักเลยอันดับแรกก็จะมี ให้ใส่เหรียญแล้วก็นับ จำนวนเหรียญที่ใส่เข้าไป อันนี้คือหน้าจอหลักแล้วก็จะมีสวิตช์ สำหรับเลือกปากกาแดง สวิตช์ปากกาน้ำเงินหาสีน้ำเงินไม่ได้นะครับตัวนี้ ที่ภายในตัวเครื่อง ตัวนี้นะครับก็จะมี สวิตช์อยู่3ปุ่ม <coughs> เอาไว้สำหรับตั้งค่าจำนวนปากกา ในช่องจ่ายนะ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ่มนี้1ครั้ง ก็จะมาที่ ให้ตั้งค่าปากกา แดงนะครับ กดเพิ่มลดนะครับ เพิ่ม2นะครับแล้วก็ลด ได้นะครับถ้าเรากดสวิตช์ อันนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นตั้งค่า ปากกาน้ำเงิน นะครับก็กดเพิ่มลดเหมือนกัน นะครับต้องตั้งค่าให้มากกว่า0ไว้นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งจำนวนในนี้เป็น0นะครับหน้าจอก็จะขึ้นว่า error นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่อง โอเคเดี๋ยวจะลองหยอดเหรียญ10 บาท เข้าไปนะครับลืมไปกดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กดสวิตช์ขวามืออีกครั้งหนึ่ง ก็กลับมาสู่หน้าจอหลัก โอเคเรามาดูการทำงานเครื่องเดี๋ยวหยอดเหรียญ10เข้าไป นะ มันก็จะขึ้นจำนวน เงินที่เราหยอดเข้าไปนะครับ นี่ตั้งค่าไว้10 บาทนะครับปากกา1ด้ามนะครับ สมมติเรากดปุ่ม ปากกาแดง ปากกาแดงก็จะออกมานะฮะ1ด้ามนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มปากกาน้ำเงินนะฮะ หยอดไปอีก10 บาท โอเค10 บาทแล้วนะฮะขึ้นกดปุ่มปากกาน้ำเงิน ปากกาน้ำเงินก็จะออกมา1ด้ามนะฮะ เดี๋ยว ตัวข้างบนนะฮะเป็นฝานี่ จะทำให้เปิดฝาข้างบนได้นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงนะฮะ ตรง ไอ้จุก เซอร์โวกับตัวกระบอกนี่นะครับถอดได้นะครับ ไม่ได้ยึดไว้นะครับระวังมันหลุด นี่นะครับก็คือ ข้อควรระวังนิดเดียว การทำงานก็ประมาณนี้